สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ห่างจากตัวเมืองยะลาไปเพียง 20 กิโลเมตร จะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านต้นหยี ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลลำพญา ด้วยภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขา มีป่าไม้ปกคลุม และมีทางเข้าออกเพียงทางเดียว จึงเป็นชัยภูมิสำคัญของผู้ก่อความไม่สงบ หลายชีวิตถูกสังเวยในเหตุการณ์ที่หมู่บ้านต้นหยี ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตำรวจ ทหาร หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านสีแดงมาเป็นเวลานานนะคะ จนกระทั่งเมื่อคืนวันที่ 2 สิงหาคม 2551 ได้เกิดเหตุการณ์ลอบยิงหญิงมุสลิมที่กำลังละหมาดอยู่ในบ้าน สร้างความหวาดกลัวและสะเทือนขวัญให้กับพี่น้องประชาชน จนกระทั่งบางคนนั้นหวาดกลัวจนต้องย้ายถิ่นออกไปอยู่ที่อื่นค่ะ แต่ด้วยความเข้าใจและความพยายามที่จะช่วยเหลือและแก้ปัญหาของภาครัฐ จนทำให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านต้นหยีให้ความร่วมมือและเข้าใจ วันนี้หมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้เป็นพื้นที่สีแดงแล้วนะคะ กลายเป็นพื้นที่สีเขียว วันนี้ค่ะจุ๋มจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับสามีของหญิงมุสลิมที่ถูกลอบยิงในคืนนั้น เพราะแบเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ และนี่ก็คือนายโสตพีมะดีนาค่ะนะคะแบบเป็นชาวไทยมุสลิม ซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อไหร่คะแบ
เมื่อวันที่2 สิงหาคม 2551
ค่ะ ที่ผ่านมานี้เองนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้จุ๋มจะพาท่านผู้ชม ย้อนอดีตของแบซึ่งเป็นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงสำหรับชีวิตผู้นำครอบครัวค่ะ แบคะนี่คือบ้านของแบ
ใช่ครับ
ที่แบอยู่กับครอบครัว
ครับ
แบมีภรรยา1คน
ใช่ครับ
แล้วลูกกี่คนคะ
3 คนครับ
ไปค่ะ เราเข้าไปดูในบ้านกัน
เชิญ
บ้านคือสิ่งปลูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักพิงทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างความผาสุกของสมาชิกในครอบครัว ให้เกิดความรัก ความอบอุ่น และความผูกพันที่มีให้กันและกัน หรือที่เรียกว่า บ้านคือวิมานของเรา แต่สำหรับแบโสตพีมดีนา ความหมายทั้งหมดที่กล่าวมานั้น ช่างตรงกันข้าม บ้านของแบคือความอ้างว้าง หวาดกลัว และเป็นความทรงจำอันเลวร้ายที่เจ็บปวด แสนสาหัส เพราะเขาได้สูญเสียสิ่งที่เขารักที่สุด ก็คือครอบครัว และต้องมีชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวง นี่เป็นบ้านแบร์ที่อยู่กันครอบครัวนะ
ใช่
ค่ะ
อยู่กัน5 คน
5 คนนะแบร์เนอะ แล้วแบร์ไม่ได้เข้ามานานหรือยัง
เกือบปีกว่าแล้ว
เหรอคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุก็ไม่กล้ากลับมาเลย
เหตุเกิดเมื่อวันนั้นน่ะเขามา ยิงเราตรงไหนอะคะ
เขาเข้ามาทางประตูหน้าต่างเขาตีบานกระจก บานเกล็ด3 บาน
ค่ะ
คนร้ายจะต้องมีประมาณอย่างน้อย สัก4 คนขึ้นไป
ค่ะมาตอนไหนอะแบ
มาตอนหัวค่ำตอนที่แฟนผมกำลังละหมาดอยู่
เหรอคะประมาณทุ่มหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมคะคราวนี้พอเขาก็ตีบานเกล็ดเข้ามาในบ้านเลย
ใช่
มีอาวุธขึ้นมาด้วย
ใช่
ค่ะแล้วแบร์อยู่ตอนตรงนั้นอยู่ไหนตอนนั้นอยู่
ตอนนั้นผมออกดะวะห์อยู่ ผมไม่ได้อยู่บ้าน
อ๋อเหรอคะ
ถ้าผมอยู่บ้านตอนนั้นก็ไม่มีแล้ววันนี้
ค่ะก็คือ ภรรยาแบร์อยู่กับลูกๆใช่ไหมคะแล้วแบร์ออกไปข้างนอกไปดาวะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะก็พอเสร็จปุ๊บเข้ามาแล้วแบร์รู้ได้ยังไงอะ
เขาโทรไปบอกผม
ใครโทรคะลูก
เพื่อนที่บ้านอบต.โทรไปบอกกำนันที่ลำใหม่ผมประชุมดะวะห์อยู่ที่ลำใหม่
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วไหนเวลาเขาเข้ามาห้องไหนภรรยาแบร์ละหมาดอยู่ที่ห้องไหนคะ
ห้องนี้ครับเชิญครับ
แสดงว่าเขาก็เข้ามาทางประตูหรือหน้าต่างมาทางประตูอ๋อค่ะ
มาทางประตู หน้าต่างใช่ เพราะหน้าต่างนี้เขาปิดหมด
อ๋อค่ะก็เข้าทางหน้าบ้านห้องนี้เป็นห้องด้านใน
เขาจะหน้าบ้าน
ค่ะ วันนี้ภรรยาแบร์ก็ไปอยู่กับอัลเลาะห์แล้วเนอะนะคะ
ใช่ใช่ใช่เขาสบายไปแล้วเหลือแต่พวกเราที่ยังเป็นคนอยู่ยังต้องอะไรล่ะเขาเรียกว่าต้องถูกอัลลอฮ์ทดสอบความเชื่อทางศาสนาของผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนเราจะดีหรือเลวต้องผ่านการทดสอบจากอัลลอฮ์มาก่อน ถ้าใครอดทนได้คนนั้นเป็นยอดคน
ค่ะ แบร์กำลังถูกทดสอบอยู่
ใช่
คุณจุ๋มมั่นใจว่าแบร์อดทนได้
ผม ใช่ใช่ใช่
แล้วลูกๆไปไหนคะแบร์
ลูกคนเล็กเรียนอยู่ลูกคนที่สอง ไปอบรมกับทหารทางทหารเขา ไปฝึกวิชาชีพให้แล้วเขาคนโตเขาไม่ได้เรียนแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทำงานทั่วไป
อ๋อค่ะแบร์ก็เลยอยู่ที่นี่คนเดียวก็เลยอยู่ไม่ได้
ใช่ใช่
นะคะเลยไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่กำลังจะพาไป
ไม่ตอนนี้ผมอาศัยบ้านพี่สาวอยู่
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุนับจากวันที่เกิดเหตุผมก็อาศัยบ้านพี่สาวเพราะไม่มีที่จะอยู่ คำบ้านแม่ยายก็คนเยอะ
อืมค่ะ
บ้านก็แคบ
ค่ะแบร์เลยไปอยู่กับพี่สาว
ใช่
นี่เป็นสวนหลังบ้านแบร์เหรอ
ครับ
ค่ะปลูกอะไรบ้างอะจ๊ะ
ปลูกลองกองทุเรียนแล้วก็หมาก
หมากใช่ไหมทุเรียนพันธุ์อะไร
พันมอนทอง
หมอนทองออกลูกทุกปีไหม
บางทีก็ทุกปีบางปีก็ไม่เป็น
อ๋อเป็นบางปี
ออกดอกแต่ว่าร่วงหมด
อ๋อค่ะ
มันอยู่ที่สภาพอากาศ
แล้วตอนนี้แบร์ได้เข้ามาบ้านนี้บ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แต่เข้ามาเหมือนกัน
เข้ามาบ้าง
ใช่
แล้วแบร์คิดว่าจะขายที่บ้านหลังนี้ไหม
ไม่เคยคิด
ทำไมอะจ๊ะ
เพราะจะเก็บไว้ให้ลูกเพื่อลูกๆเพราะผมคิดว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องสงบ เมื่อมีมืดย่อมมีสว่าง
สุดขอบฟ้าท้องนภาสดใส ร้อยดวงใจฝันใฝ่ไปถึง ฟ้า
ถึงแล้วเหรอจ๊ะ
ถึงแล้วครับ
นี่บ้านพี่สาวแบร์เหรอ
ใช่ครับ
เลี้ยงนกด้วย
น้องของหลานๆเขา
ทำไมแบร์ถึงตัดสินใจมาขอพี่สาวอยู่ล่ะจ๊ะ
เพราะผมไม่มีที่จะอยู่ไง เพราะผมรู้ว่า ขนาดผู้หญิงเขายังยิงได้และนับภาษาอะไรกับผมผู้ชายผู้เป็นสามีของเขาผมว่าไอ้พวกนี้ มัน ไม่ใช่มนุษย์นั่นแหละแต่ถึงยังไงผมก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ให้เขา ได้มีจิตสำนึกที่ดีให้เขาคิดถึงหัวอก ชาวบ้าน ที่ไม่รู้อินูอิเน แล้วเขามายิงเขาทำไมให้เขามี จิตใจที่สำนึกและกลับมามอบตัวซะศาสนาทุกศาสนา ย่อม ทำให้คนเป็นคนดีแล้วยิ่งศาสนาอิสลามในคัมภีร์ไม่มีบัญญัติหนึ่งก็ไม่มีที่ว่าฆ่าคนแล้วได้เข้าสวรรค์ไม่มี ถ้าพวกเขายังฟังที่รายการที่มาจาก ที่บ้านผมนะ
ค่ะ
ถ้าเขานั่งดูอยู่ ให้เขาคิดแล้ว สำนึกผิดแล้วมอบตัวซะ
แบร์ก็ให้อภัยนะ
ให้อภัยเพราะอัลลอฮ์ให้อภัยอยู่แล้ว แล้วผมในฐานะมนุษย์ด้วยกันผมก็ให้อภัยเขา
ค่ะ ท่านผู้ชมคะฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจนะคะเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากเลยไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนแบร์ก็บอกว่าแบร์ให้อภัยเพราะอัลเลาะห์นั้นท่านทรงให้อภัยอยู่แล้วค่ะรอวันที่ผู้ที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดนั้นมามอบตัวทุกอย่างก็จะจบค่ะแบร์คะหลังจากที่เกิดเหตุ แบร์นอนหลับไหม
บางครั้ง นอนไม่หลับมันขึ้นอยู่กับอะไรจิตใจ ถ้าวันไหนที่เรามีความคิดว่าวุ่น เราก็จะนึกถึงภาพ ในที่เกิดเหตุนั้น ทำให้เรา ไม่สบายใจ นั่นเลยพยายามที่จะลืมแต่ก็ลืมไม่ได้ มันติดอยู่อะไรเขาเรียกว่าอะไรเป็นตราบาปอยู่ในจิตใจของผม
แล้วแบกก็จะอยู่กับพี่สาวนานไหม
กะว่าสร้างบ้านเสร็จผมก็จะกลับไปอยู่บ้านใหม่ของผมที่ทางการเข้าให้ช่วยการช่วยเหลือผม
ภูมิใจไหมว่าถึงเราได้รับผลกระทบเนี่ยทางราชการก็ยัง
ไม่ทอดทิ้งใช่ใช่
ไม่ทอดทิ้งใช่ นะ
ภูมิใจมากๆฝากบอกท่านนายกด้วย ว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบขอบคุณมาก ลึกแล้วก็จะอะไร จะพูดอะไรล่ะ พูดไม่ออกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
พูดไม่ออกแล้ว
ค่ะถ้าท่านได้ดูอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านรองสุเทพนะคะซึ่งจุ๋มทราบว่าวันนี้ท่านก็จะเข้ามาที่หมู่บ้านด้วย
ใช่ ใช่
มาให้กำลังใจมาติดตามผลความคืบหน้าในการที่ภาครัฐให้การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบแล้วถ้าแบบย้ายอยู่บ้านใหม่เหงาแย่เลยสิที่เนี่ยนะคะ
จะอยู่กับลูกๆเขาลูกๆ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ส่วนลูกๆอยู่กับยายเขาผมอยู่กับพี่สาว
ค่ะ อ๋อ ค่ะเดี๋ยวพอปลูกบ้านใหม่เสร็จแล้วแบกก็ได้อยู่กับลูกๆสิ
ใช่
ก็อยากให้ได้บ้านใหม่เร็วๆนะคงไม่นานละค่ะจุ๋มว่าแล้วปกติทุกวันนี้แบกทำอะไรอ่ะ
ปลูกสวนปลูกยางไว้ประมาณ2 ไร่
ค่ะแล้วมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเท่าไหร่อะคะ
พอจะอยู่กินได้ไม่มากก็แล้วก็ไม่น้อย
นะ ค่ะอยู่ได้นะเราสามารถเลี้ยงชีวิตเราได้ต้องออกไปตัดยางกี่โมง
<laughs> อยู่ได้ ไม่ผมไม่ได้กรีดยางผมไม่ได้กรีดยางผมกลัว
กรีดยางค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอ
ให้เขาจ้างให้เขากรีด
อ๋อแบไม่ได้ไปกรีดเองด้วย
ไม่